คุณคิดว่าตัวคุณมีค่าเท่าไหร่ครับ 100,000 1 ล้าน 10 ล้าน หรือว่า100 ล้านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องหนึ่งครับ ชื่อว่าเณรน้อยกับก้อนหิน ผมรับรองครับว่าหลังจากฟังเรื่องนี้จบ คุณจะรู้ทันทีครับว่าตัวคุณมีค่าเท่าไหร่ครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่ามีสามเณรรูปหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะรู้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ มีคุณค่าอย่างไรบ้างนะครับ ก็เลยไปถามหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็เป็นพระนักปฏิบัติผู้ทรงศีลก็น่าจะตอบคำถามเณรได้นะครับ หลวงพ่อหลวงพ่อผมเนี่ยอยากจะรู้จริงๆครับว่าตัวผมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ หลวงพ่อก็ถามเณรอยากจะรู้จริงๆเหรอ อยากรู้จริงๆครับหลวงพ่อ เอางั้นเดี๋ยวทำตามที่หลวงพ่อบอกนะ แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกได้เลยว่าเณรเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ได้ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่าที่หลังวัดเราเนี่ยมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเณรเนี่ยอุ้มหินก้อนนี้ไปที่ตลาด ถ้าเกิดมีใครมาถามราคาหินเนี่ยนะ ให้เณรชู 2 นิ้ว แต่ห้ามพูดรูดซิปปากเลยนะ แล้วถ้าเกิดเขาต่อราคาก็ให้ส่ายหัวอย่างเดียวยังไงก็ไม่ขายสามเณรก็ดีใจมากเลยนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นครับเณรก็อุ้มหินไปที่ตลาดนะครับ คนก็เดินผ่านไปผ่านมาจนกระทั่งครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาถามเณรหินก้อนเนี้ยขายไหมแหมอยากได้เอาไปทับผักกาดที่บ้านจังเลยเขาก็ถามเณรว่าหินเนี่ยราคาเท่าไหร่เณรก็ชู 2 นิ้วครับอย่างที่หลวงพ่อบอกนะครับโอ้2 บาทเหรอเณรก็ส่ายหัวครับเขาก็นึกว่า 2 บาทถูกไปก็เลยว่าอ๋อ20 บาทได้20 บาทเนี่ยฉันซื้อปรากฏว่าเณรก็ไม่ขายครับก็รีบอุ้มหินเนี่ยกลับไปที่วัดนะครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับเหลือเชื่อเลยครับหินที่วัดเนี่ยเราเห็นไม่มีค่านะครับแต่มีสีกาคนหนึ่งจะซื้อเราตั้ง 20 บาทแน่แล้วทีเนี้ยหลวงพ่อจะบอกได้หรือยังครับว่าตัวผมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่หลวงพ่อก็ยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยลองอีกสักครั้งหนึ่งวันรุ่งขึ้นก็อุ้มหินเนี่ยไปที่พิพิธภัณฑ์ครับคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะนะครับในที่สุดคนก็เริ่มมามุงดูก้อนหินครับก็สงสัยว่าเอ๊ะก้อนหินนั้นเนี่ยมีความสลักสำคัญยังไงเหรอมันมีเรื่องราวยังไงนะถึงมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยต้องเป็นหินที่ทรงคุณค่ามากในที่สุดครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้นมาเณรหินก้อนเนี้ยขายมาอยากจะได้เอาไปสลักพระพุทธรูปจริงๆเลยราคาเท่าไหร่เณรก็ทำเหมือนเดิมครับชู 2 นิ้วผู้ชายคนนั้นบอกอ๋อ 2,000 เหรอเณรก็ส่ายหัวครับตามที่หลวงพ่อบอกแต่ข้างในก็ตกใจให้ทั้ง 2,000 นะครับโอ้ 2,000 ก็ไม่ขาย 20,000 ใช่ไหมโอเค 20,000 เดี๋ยวผมก็ซื้อเณรก็ดีใจมากนะครับรีบอุ้มหินนะครับกลับไปที่วัดหลวงพ่อครับวันนี้ที่พิพิธภัณฑ์ครับมีคนให้ราคาหินก้อนนี้ถึง 20,000 บาทโอ้โหหลวงพ่อหินก้อนนี้มันมีค่าขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยหลวงพ่อจะบอกผมได้หรือยังครับว่าตัวผมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่หลวงพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวเณรขออีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เณรจงนำหินก้อนเดิมไปที่ร้านขายวัตถุโบราณแล้วทำเหมือนเดิมลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นครับสามเณรก็อุ้มหินก้อนเดิมเนี่ยไปที่ร้านขายวัตถุโบราณครับในร้านคนก็เดินผ่านไปผ่านมานะครับจนกระทั่งมีคนกลุ่มหนึ่งมามุงดูเอ๊ะหินก้อนนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงทำไมถึงมาอยู่ในร้านขายของแพงของวัตถุโบราณแบบนี้ได้นะครับในที่สุดนะครับก็มีเศรษฐีคนหนึ่งนะครับเดินมาหาเณรแล้วบอกเณรหินก้อนนี้ขายไหมแหมอยากจะซื้อไปตั้งโชว์ที่บ้านเลยราคาเท่าไหร่เหมือนเดิมครับเณรชู 2 นิ้วครับเศรษฐีก็บอกอ๋อ 20,000 แล้วเณรพอบอก 20,000 นะครับเณรอ้าปากค้างร้อง พอเณรร้องฮะด้วยความตกใจเศรษฐีนะครับนึกว่าตัวเองเนี่ยให้ราคาต่ำไปครับอ๋อเณรผมขอโทษผมขอโทษโอเคมัน 200,000 ใช่ไหมโอเค 200,000 ผมก็ซื้อเณรอุ้มหินเนี่ยครับวิ่งกลับไปที่วัดแล้วก็รีบละล่ำละลักบอกหลวงพ่อเรารวยแล้วเขาบอกว่าจะให้ราคาหินก้อนนี้ตั้ง 200,000 แล้วทีเนี้ยหลวงพ่อจะบอกได้หรือยังครับว่าตัวผมเนี่ยมีคุณค่าเท่าไหร่จากนั้นนะครับหลวงพ่อก็ลูบหัวเณรน้อยครับแล้วก็พูดดังนี้ครับเจ้าหนูน้อยคุณค่าในตัวเจ้าเนี่ยก็เหมือนหินก้อนนี้ถ้าวางตัวเองในตลาดสดเจ้าก็มีค่า20 บาทถ้าเอาตัวเจ้าไปวางไว้ในพิพิธภัณฑ์เจ้าก็มีค่า 2,000 แต่ถ้าไปอยู่ในร้านขายวัตถุโบราณเจ้าก็มีค่า 200,000 เวทีชีวิตคนเราก็ไม่ต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าเราวางตัวเองไว้ที่ไหนตำแหน่งของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนหากวางถูกที่คุณค่าของคนผู้นั้นก็เปลี่ยนไปคนเราเนี่ยสามารถเป็นได้หมดแหละจะเป็นหินเป็นเพชรพลอยหรือว่าจะเลือกเป็นวัตถุโบราณสิ่งที่มันต่างกันก็คือหินมันเดินไม่ได้มันเลือกที่จะเดินไปไหนไม่ได้แต่คนนั้นต่างกันคนมี2ขามี1สมองเลือกได้ว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในที่ที่ตัวเองอยากอยู่สามารถเลือกที่จะอยู่ในที่ที่คนอื่นมองเห็นคุณค่าของเราสำคัญตรงที่ว่าเราจะทำตัวเราเนี่ยให้เป็นแค่ก้อนหินก้อนเดียวนะที่มันหนักแล้วก็เป็นภาระกับคนอื่นหรือว่าวันนี้เนี่ยคุณจะทำตัวเป็นเพชรพลอยเป็นอัญมณีที่มีค่ายิ่งผ่านกาลเวลาก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและถ้าเกิดว่าผ่านการเจียระไนความสวยงามหมดจดก็จะปรากฏขึ้นให้เห็นแล้วนั่นแหละคุณค่าที่แท้จริงคุณก็จะปรากฏ